มีงบจำกัดขอจัดแค่หนึ่งตัวเปิ้ลแนะนำตัวไหนดีนะคะ ได้ทั้งสัดส่วนผลเลือดดีแล้วก็ชะลอวัยได้ด้วยนะคะ เป็นซองนี้เลยค่ะเบอร์แมทริกเขาจะมีไฟเบอร์ชนิดที่ทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำนะคะ ตัวที่ละลายน้ำได้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาล ลดไขมันในเลือดของเรา รวมถึงมันไปกระตุ้นการใช้พลังงานสะสมในร่างกายของเราโดยเฉพาะไขมันส่วนเกินนะคะ ด้วยความที่เขามีตัวไฟเตอสเตอรอลนะคะ มีวิตามินเกลือแร่ที่มันครบมากๆ เป็นตัวกำหนดที่ทำให้ร่างกายของเราสามารถดึงเอาพลังงานทั้งจากที่เรากินแล้วก็ที่เราสะสมไว้เนี่ยมาใช้ได้อย่างเหมาะสมนะคะ ทั้งพลังงานจากน้ำตาลแล้วก็ไขมันด้วยเนาะ แล้วตัวโพลีโคซานอลนะคะ เป็นสารสกัดจากไข่อ้อยตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นตัวที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ แอล ดี แอล ในเลือดของเรานะคะ ให้อยู่ในระดับปกติ ที่สำคัญมันเพิ่ม เอช ดี แอล ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวโพลีโคซานอลแล้วก็ส่วนประกอบที่มันอยู่ในไฟเบอร์เบรนซองนี้นะคะเบต้ากลูแคนจะช่วยในเรื่องของการ กระตุ้นยีนภูมิคุ้มกัน ดูแลและฟื้นฟูยีน เอ เอ็ม พี เค หรือว่ายีนชราภาพนั่นเองค่ะ มันก็จะทำให้เราหน้าเด็กชะลอวัยได้ด้วยนะคะสำหรับเปิ้ลเองนะคะเขาเป็นไฟเบอร์กู้ชีพเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เปิ้ลจะทานอาหารนอกบ้านเนาะมันก็จะมีทั้งสารพิษสารเคมีนะคะ น้ำตาล แป้ง ไขมันส่วนเกินที่เป็นไขมันทรานนะคะ ไขมันอิ่มตัวเยอะอาหารเราไม่สามารถเลือกได้ แต่เราก็ยังต้องมีความสุขในการกินนะคะเปิ้ลก็จะทานซองนี้ก่อนค่ะหนึ่งซองเป็นอย่างน้อยนะต่อหนึ่งวันนะคะ ก่อนมื้ออาหาร สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ในมื้อที่เราจะจัดหนักหรือว่ามันมีน้ำตาลมีไขมันส่วนเกินเยอะๆหน่อยนะคะคือหนึ่งซองเนี่ยมันได้ครบมากๆเลยนะคะ ทั้งสัดส่วนหลอดเลือดดีนะคะ แล้วก็ได้เรื่องของชะลอวัยคือมันครบแล้วก็รักมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย